สวัสดีครับวันนี้น้องเหลิมนะครับผมพาน้องเฮงเฮงกับน้องนำโชคมาทักทายนะครับผมวันนี้น้องเหลิมนะครับจะมาร่วมฝึกฝนตำส้มตำมะยมนะครับผมวันนี้จะมาร่วม ฝึกฝนไปด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับผม อ่าเราก็พอดีเก็บมะยม แถวที่ทำงานมานะครับผมวันนี้ก็ มะยมต้นนี้อร่อยนะครับผมไม่ไม่เปรี้ยวมากครับเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานหวานวันนี้จะมาทำเมนูตำส้มตำมะยมนะครับมังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผมจะมาทำสองเมนูก็คือตำส้มตำด้วยแล้วก็จะเอาไปดองด้วยนะครับผมเพราะว่ามัน กินไม่ทันหรอก นะครับมันดกมากนะครับผมทีนี้ มะยมที่ลอย ผมจะเอาผมจะคัดเอาไป ตำส้มตำนะครับผมส่วนมะยมที่ มันจมน้ำผมจะเอาไปดองนะครับผม เพราะว่า คือไม่มีใครไม่มีใครสอนหรอกแต่แบบว่าเราสังเกตตรงที่ว่า เอ่อถ้ามะยมมันจะสุกเนี่ย มันจะเบาเนื้อมันจะเบา เนื้อเอผิวเขียวๆเนี่ยมันจะจมน้ำนะครับผมก็ น่าจะเหมาะสำหรับเอาไปดองนะครับผม ดองไว้ถ้ากินคือมันจะถนอมอาหารมากกว่า นะครับ นะในที่มันลอยน้ำเราก็จะเอาไปตำส้มตำ ได้ละ ใส่พริกแห้งลงไปนะครับผม เผ็ดไหมนะ เผ็ดซิซัด ใส่ดอกเกลือไปหน่อย อ่าเราตำพริกละเอียดแล้วนะครับผม พอจะเห็นไหมอ่าโอเค ลืมไปว่ากล้องมันซูมเข้ามาได้ โอเค ทีนี้เราก็จะใส่มะยมลงไปนะครับ ใส่มะยมลงไปตำนะครับผม ค่อยๆตำนะครับเดี๋ยวกระเด็น เข้าตานะครับผม ครับผมละเอียดแล้วนะครับผม ก็ เวลาเราตำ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 เบาๆนะครับผมพอมันมันเริ่มจะมีน้ำนะครับผมเราไม่เราไม่ต้องตำอย่างนี้นะครับผมใช้มือกดอย่างนี้เอา จะได้ไม่ต้องกระเด็นเข้าตาเรานะครับ ใช้หลักการนี้เอากดเอา นะครับผม อ่าเราก็จะให้รายละเอียดละเอียดประมาณนี้กำลังโอเคครับผม ทีนี้เราก็จะปรุงกันเลยนะครับ ผงซุปหรือว่ารสดีเจนะครับลงไป ไม่ใส่ผงซุปก็ได้นะครับใส่เป็นผงชูรสแทนก็ได้นะครับผม ผงชูรส เจหรือว่าผงชูรสแบบทั่วไปนะครับใส่ได้เหมือนกันพวก เอ่อ ตาอิโนโมโตะรสชดาอะไรอย่างเงี้ยครับ ตาชดาครับ กินได้เหมือนกันครับผมทำจาก มันสำปะหลังครับ อันนี้ผมก็จะใส่ปลาร้าเจนะครับ ผมชอบซื้อแบบเป็นถุง กลิ่นมัน กลิ่นมันโดนใจครับกลิ่นมัน ตุ๊ตุ๊นะบ้านเรานะเด็กตุ๊ตุ๊ ครับตามสไตล์ผมนะครับสไตล์ฉัน ใส่น้ำตาลไปเพราะว่า มะยมมีความเปรี้ยวครับ ต้องใส่น้ำตาลลงไป ใส่ซีอิ๊วขาว ให้ความหอม และรสชาติที่ดียิ่งขึ้น น้ำลายแตกจวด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  ได้กินปลาร้ามีแห้ง ตอนนี้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำโอ้ย แซ่บ ชิมก่อน ขาดอะไรเนาะ ซีอิ๊วขาวสักหน่อย เฮงอย่าเล่นกล้องพ่ออืม พ่อกำลังทำ เป็นงานเป็นการลูก ลูกเทวดา อืม เสร็จแล้วรสชาติ อืม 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 แซ่บ ใส่จานโหลด อย่ารอช้า เป็นเมนูครั้งแรกเหมือนกันครับที่มาทำ ทำแล้วก็ถ่ายให้ดูเลย เชื่อมั่นในฝีมือตัวเองเพราะทำทำเอง กินเอง อร่อยเอง มัน คล้ายๆตำส้มตำทั่วไปแหละครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนแค่วัตถุดิบเปลี่ยนแค่ จากตำมะละกอก็มาเป็น ไม่ได้ใส่มะละกอใส่มะยมแทนตำหัว อย่างตำหัวปีก็ไม่ได้ใส่มะละกอไม่ได้ใส่มะยม ใส่หัวปีแทนอย่างเงี้ยครับตำถั่วตำแตงคล้ายๆกัน น่าทานไหมล่ะครับ ครับผมน้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ได้ร่วมฝึกฝนนะครับผม ตำมะยม มังสวิรัติเจแบบไม่จำเจนะครับผมก็ ขอบคุณพี่ๆน้องทุกท่านนะครับที่ส่งกำลังใจนะครับผม ถึงให้มีได้มีคลิปต่อๆไปยิ่งขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผม ถ้าอยากดูคลิป การทำอาหาร นะครับผมก็ไปร่วมร่วมฝึกฝนกันไปด้วยกันนะครับผมก็เข้าไปที่ YouTube พิมพ์คำว่าทุกสิ่งล้วนแล้วน่ายินดีนะครับผม ถูกใจกดไลค์ ไม่ชอบกดแชร์ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ